ครับ
เราสองคน ไปเป็น guest คอนเสิร์ตวันคอนจูเนียร์มาร์คมาเป็นไงบ้างครับ
อ่า
ครับผม ก็
ยังไง
เล่าความประทับใจ
เอาความ
ผมกับบุ๊กตอนนั้นนะกำลังถ่ายความลับบทเพลงกันอยู่ไอจูเนี่ยโทรมาประชุมสายนะไอฟอสเดี๋ยวมึงกับไอบุ๊กอะมาขึ้นคอนกูนะ
อ่าใช่ อืม
กูอะเช็คคิวกับแม่ยุ้ยเรียบร้อยแล้วพวกมึงอะว่าง
มัดมือชก
มัดมือชก
พวกมึงยังไงพวกมึงก็ต้องมา
เออ
ใช่ครับ
แต่ว่าบุ๊กมีแอบวางแผนกับฟอยไว้นิดนึง
ว่า
แต่ว่าเพิ่งมารู้ว่าเขาอะรู้กันอยู่แล้วว่าเขาไม่เชื่อเรา
อ่ะ
ใช่
เออบุ๊กก็วางแผนไว้อย่างเนียนเลยนะถ่ายรูปเก็บไว้
อ่า
2 วันก่อนขึ้นคอน
ไม่มีแฟนๆคนไหนเชื่อเลย
บุ๊กว่าต้องมีสักคนนะ
พี่ว่าไม่มี
ใช่เหรอ บุ๊กก็ต้องมีเพราะว่ามีคนแบบใน X แบบแอบเชื่อนิดนึงเฮ้ยหรือว่าฟอสบุ๊กจะออกกองจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีบ้างอ่ะมีบ้าง อ่า อืมแต่บุ๊กลงคนเดียวบอลไม่ลงไง
ใช่ ลงบุ๊กให้ฟอสลง
เอาลงงั้นอ่ะ
ตอนแรกจะไม่ลงแต่ว่า
ผมบอกว่ามันไม่ค่อยเนียน
ผมก็เนียนอยู่
เออ
ผมบอกผมเชื่อผมฟอสลงยังไงก็เนียน
เออ
พอลงไปปุ๊บ เราก็เห็นเฮ้ยโหคนแม่งเชื่อเยอะเลยว่ะนี่บอกแล้วเรื่องนี้จริง
อืม
ใช่แต่คือว่าเราก็ต้องพูดตรงว่าคอนคนอื่นอ่ะเราก็ติดอย่างคอนแบบเพิร์ธซานต้าเราก็ไม่ได้ไปเพราะว่า
อ่า
ใช่
เราถ่ายโชว์
เจมส์โฟร์ก็ไม่ได้ไป
เจมโฟร์เราก็ไม่ได้ไปใช่ครับก็เราก็รู้สึกว่าแต่จูเนียร์โชคดีมากแบบว่ามันว่างพอดี
คิวได้จริงๆใช่ไหม แต่คืออาขึ้นมาเริ่มจากพี่ฟอสก่อนเลยขึ้นมาเป็นยังไงครับ
ครับผม
ระหว่างที่รอเขาของเรา
ระหว่างที่รอเขา
หล่อมากนะช่วงนั้น
เออ
ใช่คือจริงๆไม่รู้ไอ้จูมันจะหึงอะไรนะ
คนชมเยอะนะ
อ๋อ
inner คือแบบว่าระหว่างที่รอจูจูเนี่ยผมเนี่ยเป็นพี่ชายแบบนั่งรอเป็นเพื่อน
inner คุณมันไม่ได้ไงผมนั่งมองอยู่ยัง inner มันไม่ได้ไง
หน้าตาผมออกจะได้พี่ชายที่แสนดี
อันไหนลองดูสิ
ให้ผมไปนั่งเป็นเพื่อนคุณไหมครับ
<laughs> ไม่น่าใช่
แต่คือทันนี้ที่คุณขึ้นมาเสียงกรี๊ดดังกว่าเสียงเพลงไหมเป็นไง
เสียงกรี๊ดดังมาก
เป็นยังไง
ในหูผมไม่ได้ยินเลย
อืม
ผมใช้ตอนร้องนี่คือใช้ใจนำทางแล้ว
อ่า
ใช่เพราะแบบไม่ได้ยินเลยเลยจริงๆหูดับมากดังจริงๆก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่กรี๊ดให้นะครับก็ดีใจมากๆแล้วก็โชว์ของพวกเราที่เราได้ไปโชว์กันในแดงกับเขียวของผมก็ ก็ต้องขอบคุณพี่มิกกี้เหยาด้วยที่คิดโชว์ดีๆให้เพราะว่าโชว์นั้นสนุกมาก
มันมากครับ ใช่
ใช่เหมือนให้บุ๊กกับจูเนียร์มาปล่อยของกัน
ใช่
เป็นยังไงพี่บุ๊ค
เป็นไงฮะโชว์นั้น
โหมันมาก
ปล่อยของจะเต็มมาก
คือบุ๊กเล่าก่อนนิดนึงคือตอนแรกอ่ะแต่เล่าในคอนไปแล้วล่ะครับใช่คือตอนแรกอะบุ๊กกับจูอะคุยกันจูก็แบบว่าเฮ้ยบุ๊กช่วยเลือกเพลงหน่อยเพราะว่าเออจูก็น่ารักอะจูก็อยากให้แบบว่า เหมือนอยากให้เราแบบ
อ่านเสนอได้อ่ะ
อยากร้องด้วยใช่เพราะเราก็แบบเป็นส่วนหนึ่งในโชว์นั้นอะไรเงี้ยจูก็เลือกเพลงมาปึ๊บประมาณ 5-6 เพลงปึ๊บบุ๊กก็จิ้มไป เห็นเพลงนี้ละแบบแดงกับเขียวเฮ้ยก็มาไป2เพลง
เราคิดไหมว่าจริงๆมันน่าจะเป็นเท่ๆหรือมันออกทรงนี้ได้ยังไง
คิดเลยตอนแรกนี่บุ๊กคือแบบ
คิด
กะบากคิ้วเลยฮะ
อ่า
กะบากคิ้วกะแบบไว้หนวดเลย
แล้วเดินมาหาผม
สรุปเข้าห้องซ้อมวันแรก
ฟอสกูว่าเท่ไม่ได้ว่ะต้องฉีกแล้วต้องโจ๊ะ โจ๊ะสนุกอะไรเงี้ย
อันนี้ผมไม่รู้ผมมารู้วันซ้อม
อ่า
ก็คือพี่มิกที่เป็น
โคโลกราฟ
เป็นผู้ใช่ choreograph ครับเขาก็
โลกราฟ
มาถึงก็ใส่ท่าแรกเลยบุ๊กแบบไม่ใช่ละ
แต่ก็ออกมาโอเค
ใช่ แต่สนุกครับบุ๊กรู้สึกว่ามันก็แปลกใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็ ได้เป็นแดงกับเขียวอีกเวอร์ชันหนึ่งใช่ครับสนุกดี
พี่ขอรีวิว outing นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหลายๆวีรกรรมหลายๆคู่มีวีรกรรมของเรามันไปมีภาพจดจำอะไรบ้างรอบนี้อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นเอลซ่าผมหน้ามาปะ
มันมีหลายเวอร์ชันมากที่หลายคนแชร์กันไปอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรบ้างสำหรับคู่เรา ที่มันจะไปสู้คู่อื่นเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
คู่เรา ก็เนี่ยเอลซ่าผมหน้ามาของเขาอะ
อ่า
บุ๊กว่ากินขาด ใช่เพราะ
คือของเรามาน้อยแต่มาก
อ่า
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมเนี่ยถ่ายคนอื่นซะเยอะ
อ่า
ใช่ใช่ไหม
ใช
ก็คงงานหนักมาก
่
คงงานหนักมาก หัวเรือใหญ่จิมมี่ซีฮะ
มัน ทำการบ้านกันยังไงบ้างตอนนั้นเพราะว่าหลายๆคู่เขาก็มีแอบซุ่มจนมาเจอวันนั้นทีเดียวอะไรเงี้ยหลายๆคน
ของเราไม่ซุ่ม
เออ
ของเราบอกบุ๊กซีนเนี้ยเราเกิดแล้ว อยู่ที่เราแล้วเพื่อนเราจะเป็นคนกำหนด
ฮาฟอร์ดมากเลยฟอร์ดบอกว่าพี่ครับพี่ครับ ขอท่าจบแบบอลังกว่านี้ได้ไหม
อ่า
เขาเลยไปคิดท่ามอเตอร์ไซค์มาให้เพราะผมเป็นประธานสีอ่ะมันจะ
อ๋อ อ่า
landing แบบธรรมดาไม่ได้ใช่มันต้องสตาร์ทมอเตอร์ไซค์
เอลซ่าเขาไม่มีหน้าม้าก็ไปใส่หน้าม้าให้เขา
สตาร์ทเสร็จอีก
ก็คือสร้าง
แล้วหน้าม้าผิดด้านด้วยนะหน้าม้างออย่างนี้
เอกลักษณ์ใหม่
ถูกแล้ว
ใช่เหรอ
ถูกแล้ว
เออไออันหนึ่งก็คือเสื้อที่เราเขียนข้อความสลับกันอะไรอย่างเงี้ยหลายคนแบบว่าเอ้ยมัน
อ๋ออันนั้นช่วยกันคิด
อันนั้นช่วยกันคิด
แอบ แอบความฟินอะไรอย่างเงี้ยอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
มันคือชุดแบบ outing ที่สุดในโลกเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย
อ่ะ
เราก็พูดได้เต็มปากว่าสายรหัสเทวดาเนี่ยมันที่สุดในโลก
โอ้โห
ถูกไหมฮะผม
อ่า
ถ้าดูตาม engagement
โอ้โห
ตามสถิติมันคือที่สุดในโลก
เพราะมันเทรนโลกทุก EP ไง
อ่า
ใครเถียงได้ก็เถียงได้ก็บอกผมด้วยนะครับแต่
แล้วก็ไม่ทันแล้วก็
ผมไม่รู้เพราะว่า
เราพูดไปแล้วเราพูดไปแล้ว
คือเราก็ดูทางเชิงสถิติว่าสายรหัสมันก็ที่สุดในโลกของปี
อ่า อ่า
นี้อะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาเป็นเพราะว่าธีมของปีนี้มันคือ
ที่สุดในโลก
อะไรก็ได้ที่สุดในโลก
ตัวเดียวในโลกด้วย แต่ละตัวของแต่ละคนเลยเสื้อตัวใหญ่
ใช่อันนั้นก็แบบเป็นส่วนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออ คิดจะเอาแอบประมูลให้แฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปไหนแล้วไม่รู้ครับน้องๆถอดทิ้งไปหมดแล้ว
เออ
ใช่แต่จริงๆแล้วธีมที่สุดในโลกก็คือตอนแรกบุ๊คคิดกับเนี่ยคิดด้วยกัน6 คนอะไรเงี้ยใช่คิดว่าแฟนๆน่าจะคิดถึงแหละสายรหัสเพราะมันก็จบไปสักพักนึงแล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นสายรหัสที่แบบคลั่งรักที่สุดในโลกอะไรเงี้ย
คิดด้วยกัน ใช่ใช่
ใช่เพราะในเรื่องก็เป็นคลั่งรักเหมือนกันนี่เราก็เลยเขียนชื่อไปเลยใช่
อ่า โอเคเพื่อขออีกนิดนึงเกิดแต่กับบุ๊ก
อะไรอ่ะ
ล่าสุดเมื่อวานรถยาง
อ๋อใช่
หลายคนมองว่าเออทำไมมันต้องเกิดจากกับเราอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังแบนเหรอ
ก็ขับรถมาปกตินี่แหละครับแล้วอยู่ๆก็แบบว่าเหมือนรถเอ๊ะเรามันก็ไม่
ทำไมแบนใช่ไหม
มันรู้สึกมันเอียงๆนี่ก็แบบเฮ้ยหรือว่าเรา ทำงานจนน้ำในหูไม่เท่ากันสักพักไม่ใช่แล้วมันเริ่มเอียงไปเรื่อยๆเออใช่ก็เลย เออก็เลยจอดข้างทางครับใช่ก็เลย
งงไหมมันเรื่องอะไรพวกเนี้ยมันต้องเกิดแต่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะสนุกดีใช่รู้สึกว่ามีอุปสรรคแสดงว่าเราจะต้องได้ไปเจอสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ใช่
คิดบวก
คิดว่า
พอเจอเหตุการณ์
บางทีก็บวกเกิน
ตอนนั้นเรากลัวไหมแบบอันตรายจะเกิดกับ
บางทีมันอยู่บนท้องถนน
ไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าบุ๊คเคยมีประสบการณ์แล้วครับใช่เราก็ขับไปเรื่อยๆแหละจนไปถึงร้านที่แบบเขาปะยางได้อะไรเงี้ยใกล้ๆบ้านก็เออก็
บ่อยแล้ว
ปลอดภัยหายห่วง
ให้เขาซ่อมให้ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายฝาก
สุดท้ายฝากซีรีส์นิดนึงค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบนะครับหรือว่า Melody of Secret นะครับผมก็ตอนนี้ถ่ายทำอยู่ใกล้จะจบแล้วเพราะเราเร่งกันถ่ายมากเพราะว่าเดี๋ยวฟอร์ต้องมีการหาต่อด้วยแล้วก็ น่าจะปลายปีน่าจะได้ดูกันแล้วครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนใครที่แบบว่าชอบสาย รักไว้ใส
รักไว้ใส
เออ
เน้นสืบนิดนึง feel good
ใช่ก็ฝากด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ก็ฝากด้วยครับ ฝาก Scarlet Heart Thailand แล้วก็ฟอสบุ๊ค Showreel Special B ของพวกเราด้วยครับ แล้วก็ฝากน้องๆคนอื่นในค่ายเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับก็ฝากบ้าน
ไม่ได้
GMMTV ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคค่ะมองตรงนะคะเด็กๆมองตรงนะ
ครับ
แต่อีกเผื่อจะได้ประเด็นแรงๆอันนี้ฉันไม่กล้าถามแล้ว
อินเสิร์ตตั้งแต่ทางซ้ายมาขวาได้ไหมคะจะได้เพราะว่าน้องเสร็จแล้วต้องไปแล้วค่ะขอโทษนะคะ
โอเค อ่ะก็พี่แว่น
ตรงกลางตรงกลาง
มองตรงไปก่อนอ่ะตรงไป180